อ่ะแอบแกะดูแล้วซึ่งก็แกะดูยากมาก แต่ว่าดูจากส่องแบบนี้นะมันจะแบบมีเป็น แสงสะท้อนให้ก็599นี่แหละ แล้วจะแปะซ้ำเพื่อ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าพอดีตัวจนเกินไปนะไซส์ extra small แต่ก็ใส่ได้ฝืนกันได้ด้วยมันเป็นยางยืดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันจะเป็นแบบผ่าข้างๆนะ คิดเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะใส่ด้วยกันกับเสื้อที่เป็น ถ้าไม่ใส่ด้วยกันกับเสื้อที่เป็นไอตัวนั้นที่ได้มาที่ปิดคอเลยอ่ะ ก็ว่าจะแบบว่าใส่ให้มันดูเซ็กซี่สักนิดนึงก็จะเป็น เสื้อกล้ามที่เป็นลินิน เดี๋ยวไปเอาให้มาให้ดู ไม่ใช่เสื้อกล้ามด้วยเขาจะเรียกว่าเสื้ออะไรเสื้อซับเสื้อซับเออเสื้อซับในนะ นี่ที่เป็นสีดำเนาะ ซึ่งน้าเนี่ยมีสีดำสองตัว แต่ว่าจะเป็นคนละแต่คนละผ้ากัน แล้วก็มีสีครีมนะ สีครีมกับสีดำอันนี้ผ้าเดียวกันจำได้ไหมนะเคยอวดไปแล้ว แล้วก็มีสีเหลือง ก็เลยว่าเดี๋ยว จะใส่ด้วยกันกับกระโปรงนั่นนะแล้วก็หา เสื้อคลุมมาคลุมมันสักนิดหนึ่ง ก็จะดูเซ็กซี่เบาๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาต่อของเรากันก่อน อันนี้หมดไป นี่ทำไปทำมาหมดไปสองถุงแล้วนะ และนี้ไปได้มา อันนี้ซื้อเตรียมซื้อไว้ให้หลานสาวนะ ด้วยว่ายังไงเขาก็ต้องโตแหละ แล้วร้านนั้นที่นะบอกว่ามันกำลังจะปิดตัวลงไปใช่ไหมอันนี้เป็นชุดที่เอาไว้ให้เด็กใส่ออกไปเล่นข้างนอกช่วงหน้าหนาว จากราคา599น้ำเหลือ120เนี่ยเป็นเอี๊ยมแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวพอหลานโตแล้วได้ใส่ออกไปเล่นข้างนอก ส่วนตัวของน้าเองนั้นน่ะ ก็ได้แบบว่าเป็น กระโปรงนะ อันนี้เป็นไซส์ S ซึ่งก็อีกแหละ พอดีตัวจนเกินไป แต่เป็นไซส์ S นะ เอาไว้เวลาหน้าหนาวนี่แหละ เวลาที่มันมืดสนิทชิดเชื้อมาก มืดตื้อๆแล้วคนเขามองไม่เห็นเราน้าก็เลยซื้อเป็นกระโปรงแล้วมันกันความหนาวเย็นได้ด้วยนะ มันก็จะมีความหนาของมันเป็นซิปข้างเนาะ กันลมกันอะไรอย่างนี้ แล้วมันเป็นสีสะท้อนไง มันก็จะเห็นแบบ เห็นแต่กระโปรงลอยมาหรือเปล่า น้ายังคิดเอาไว้อยู่นะว่า เดี๋ยวถ้าไปเมืองไทยเนี่ย บางทีจะเอาไอ้ตัวเนี้ยติดไปไว้ใช้ที่เมืองไทยด้วยเวลาเราเดินกลางคืนเนี่ย ที่เมืองไทยมันไม่หนาวหรอก แต่ว่าก็ใส่ไอ้กางเกง ขาสั้นข้างในไปแล้วกัน เวลาไปเดินกลางคืนอ่ะบางทีไฟที่เมืองไทยอ่ะไฟตามทางเดินอ่ะ มันสว่างมากไม่พอ แล้วคนขับรถเนี่ยเขาไม่เห็นคนเดินข้างถนนไง ซึ่งน้าเนี่ยอย่า ถนัดเดินเนาะด้วยตัวเองก็ไม่ได้มีรถมอไซค์หรือมีอะไรใดๆไง เวลาจะออกไปข้างนอกบางทีก็กลัวเหมือนกันนะว่าคนจะมองเห็นน้าหรือเปล่ายิ่งถ้าเกิดใส่ชุดอะไรสีดำๆนะกลัวเขามองไม่เห็นเพราะตัวเองก็ไม่ได้ขาวออร่าขนาดนั้น แล้วก็ไปได้กระเป๋ามาจ้าเป็นสีชมพูนะของ Anello เออ อันนี้ราคาหลักพันลดราคานะน้าจ่ายไป1,008 บาทหรือไงนี่แหละ มีสายมาให้ด้วยนะนะก็ชอบอยู่นะอันเนี้ยใช้ดีใช้ดีแล้วตอนสะพายนะโอ้ยน่ารักด้วยว่ามันเป็นสีชมพูไงอ่ะเป็นกระเป๋าผ้านะ Anello เขอะแล้วด้วยอ่ะ <laughs> นะ โอ้ย แล้วก็ไปได้ผ้าขนหนูที่เช็ดมือมานะด้วยว่าผ้าขนหนูของตัวเองเนี่ยผ้าเช็ดมือเนี่ย ที่ไว้ใช้ในห้องน้ำอ่ะมัน เริ่มเก่าไอตัวห้อยตรงเนี้ยที่เราไว้ห้อยเราไว้เช็ดมือเนี่ยมันเริ่มขาดจ้ะนะก็เลยว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่นะนะก็เลยไปได้มา4ผืนอันนี้ก็ลดราคาจ้ะผ้า ขนหนูเนาะก็ได้มาสีเทาหมดเลย ด้วยว่าห้องน้ำนะเนี่ยทั้งสองห้องเนี่ยห้องใหญ่เนี่ยเป็นสีขาวดำ ส่วนอีกห้องเล็กเนี่ยเป็นสีเทา อันนี้เนี่ยตกผืนละ99 90นะตีไปผืนละ100 Swedish crown แล้วกัน4ผืนก็400ลบไป 40% เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ผืนละนะจำไม่ได้ cotton pad 2อัน19หรือ2อันเท่าไหร่เนี่ยเขาลดราคาอยู่ แล้วก็อันนี้ไปได้มา Fresh Cleansing Sponge นี่เอาไว้ล้างหน้าล้างตาทั้งที่ตัวเองก็มีตัวเครื่องล้างหน้านะแต่บางทีก็ขี้เกียจไง ที่เป็นของไอ้โฟริโอสีฟ้าของนั้นจำได้ไหมที่ว่าเอาไว้ล้างหน้าให้ทำความสะอาดผิวหน้าให้หมดจดเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นครีมอาบน้ำเนาะWater Lily and Oil Fresh Care Shower ของ Nivea น้าจำไม่ได้แล้วว่าน้าซื้ออะไรทำไมถึงต้องซื้ออย่างนี้มันจะมีว่าถ้าซื้อจนถึงราคาตรงนั้นแล้วเธอจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยน้าก็เลยว่าเอาวะเดี๋ยวเอานี่เพิ่มมาอีกขวดทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะบางทีน้าก็ใช้สบู่บางทีก็น้าใช้ shower oil หรืออะไรอย่างงี้ซึ่งอันนี้ก็โอเคก็ใช้ได้อยู่แหละไม่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นกลิ่นอะไร คือเดี๋ยวดมเลยว่างั้นว่าแล้วก็ หอมหอมดอกไม้แหละ แล้วอันนี้ล่ะ nail glue อันนี้เป็นที่ติดเล็บนะ ด้วยว่าน้าเนี่ยก็มีเล็บปลอมอ่ะเดี๋ยวที่เคยซื้อมาแล้ว กาวมันเสียหายไปเคยได้ซื้อมาแล้วนะกาวก่อนหน้านั้นนะแล้วตัวเองก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วมันก็แห้งไปคือทิ้งเงินเปล่าๆแต่นี่ไปได้มาราคาไม่แพงสักเท่าไหร่นะราคา30กว่าๆแต่ถ้าไม่ใช้ก็เหมือนทิ้งเงินอยู่ดี แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ช่วงนี้พอเริ่มจะแก่ตัวขึ้นก็บางทีก็อยากจะ ทำอะไรสวยๆงามๆให้กับตัวเองบ้างนะ อุตส่าห์ไปต่อขนตามาแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนคันๆแล้วอ่ะหรือว่าจะแพ้กาวอ่ะ แล้วก็ไปได้อันนี้มา2อัน อันนี้เป็นGlow Perfect Match ราคาไม่แพง ราคาหลักสิบนะ 24 Swedish Crown มั้งจากร้าน Normal ซึ่งมันก็มีกี่ขวดอ่ะ2 4 6 7 ขวด 7 วันนะ 2 แพ็คก็ 14 วัน มันเป็นเซรั่ม มันมี 2 อันเนี่ยเป็น Hyaluronic Serum 2 ขวด แล้วก็ 2% BHA Peeling Serum 2 ขวด แล้วก็วิตามินซีเซรั่ม 3 ขวด อันนี้เลย แต่ว่าไอ้วิตามินซีอย่างเดียวนะที่น้าอยากได้ แต่อีก2อันได้มาก็ใช้นี่แหละ ที่จะอยากได้ก็คือว่า <coughs> อันนี้เลย ที่จะมาใช้ด้วยกันกับอันนั้นนะ Charcoal Whitening Powder มันเป็นผงสีฟันแหละ น้าเนี่ยจะอยากเอามาใช้ด้วยกันกับอันนี้ผสมให้กัน ทาจักกะแล้หรือว่าข้างขา แต่เริ่มที่จักกะแล้ก่อน แต่จะว่าไปจักกะแล้ก็ไม่ดำเท่าข้างขาเนาะ จะเริ่มตรงไหนก่อนดี เพื่อที่แบบว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าใช้ charcoal อะไรพวกนี้ผสมด้วยกันวิตามินซีอะไรอย่างนี้นะ มันจะทำให้จักแร้ขาวอะไรอย่างอันนี้เป็น whitening ไง เดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟัง ด้วยว่าพอเห็นแบบนี้ใช่ไหมราคาไม่แพง เสียเงินทดลองได้ ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้เป็นของ Revolution Skincare London นะ อันนี้ก็เป็นเซรั่ม 7 Day Skin Skincare Plan เดี๋ยวมาอวดแล้วจะได้เริ่มใช้กันเลย อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้มา 7 วัน เดี๋ยวจะใช้แบบว่าติดต่อกัน 7 วันเลย ถ้าเกิดว่าหน้าดีกว่านี้นะ ซึ่งปกติเนี่ย หน้าน้าก็ไม่ได้เน่าขนาดนั้นหรอก จะว่าไปอ่ะ มันก็มีบ้างที่แบบรูขุมขนเยอะๆหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้น้าไม่รู้หรอกใครจะเห็นน้าอะไรได้มากแค่ไหนนะ แต่ว่าน้าก็พอใจอยู่นะตรงส่วนนี้ อันนี้ได้มา Coconut Rescue Mask สำหรับผมนะ อันนี้นะเคยซื้อใช้แล้วดี ราคาไม่แพง ราคาเป็นมิตร โอ้ย อันนี้เป็นที่ทำความสะอาดระหว่างซอกฟัน อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ขอโทษSoothing Toner ของ Nivea จ้ะ โทนเนอร์เช็ดหน้านะ ด้วยว่าอันที่ตัวเองซื้อมาน่ะ ก็ใกล้ มันไม่ใกล้จะหมดหรอก คือทั้งสองห้องเนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่ เป็นของ Clean Clear ที่เป็นขวดสีฟ้า แต่ว่าของพวกนี้มันใช้อยู่ตลอดเวลาไง ก็เลยซื้อมาไว้ได้ไม่เป็นไร อันนี้ล่ะอะไรอะ Lush อ่ะ กาวติดขนตาปลอม แต่ตอนนี้ตัวเองไปทำขนตามาใหม่แล้ว แต่ก็ซื้อกาวมาไว้ เพื่อ เอาแน่เอานอนกับน้าไม่ได้หรอกนะบางทีนะก็ เอานะเอานะลองสักหน่อยอะไรงี้อ่ะอันนี้คือซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละ นะเคยบอกไปแล้วแหละว่าคือใช้ดีมากเนาะเป็นสเปรย์ฉีดผมกันความร้อนกันอะไรใดๆมันมี10สรรพคุณกันเลยทีเดียวซึ่งน้าเคยได้บอกให้ฟังไปแล้วแต่ตอนนั้นที่ว่าซื้อเนี่ย คือคิดถึงเรื่องที่ว่าผมไม่เป็น electric นะกลิ่นที่น้าชอบใช้มากก็คือกลิ่นมะพร้าวนี่นะคือซื้อหลายขวดแล้วแหละแต่ตอนนี้ไอ้ขวดที่ใช้อยู่มันกำลัง มันได้ไปแล้วครึ่งขวดแหละก็เลย ซื้อมาไว้ลองเลยอันนี้ไม่เคยใช้นะเคยใช้แต่แค่เป็นขวดสูตรสีฟ้า คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะอาจจะแยกเป็น2คลิปนะจ๊ะ มาต่อกัน แล้วก็อันนี้เป็นของL'Oreal อันนี้อะไรล่ะ Pure Retinol Deep Wrinkle Night Serum เป็นเรตินอลนะซึ่งปกติเนี่ยนะใช้เรตินอลของ คิวอยู่ที่เขาบอกว่าดีนักดีหนานะก็ซื้อมาใช้นะขวดหนึ่งขวดไซส์ใหญ่เลยใหญ่เท่าที่เขาจะมีได้นั่นแหละตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้ว นะเลยว่าลองอันใหม่ว่ะ ของ L'Oreal ตอนนั้นซื้อแต่ลด 25% ของยี่ห้อนี้นะของห้างโอเรียนซึ่งน้าเนี่ยเป็นแฟนของห้างโอเรียนมาก ขนาดอะไรอ่ะ ขนาด 30 ml แหละ แล้วก็ยังเป็นของ L'Oreal อยู่นะด้วยว่ามันลด 25% ก็เลยอยากลองอยากใช้อะไรก็สั่งเลยนะอันนี้ก็เป็น Eye Serum อะไรฟิลเลอร์อะไรของเขานี่แหละ นะ ยังไม่ได้เปิดใช้ด้วยว่า Eye Serum ที่เป็นของ มอลลี่หรืออะไรสักอย่างนั้นนะจำไม่ได้แล้วที่มีส่วนผสมของกัญชงไม่รู้ใครจะจำได้มั่งคลิปน้าขออวดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนของคลิปน้าขออวดจริงๆนะอาจจะได้ดูหลายๆคลิปแล้ว ที่ว่าน้าได้ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรมาอวดให้กันนั่นแหละ ซึ่งบางทีอ่ะมาอวดก็มาบอกแหละว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะดีนี่แหละเพราะว่าก่อนที่น้าจะไปซื้ออะไรมาน้าก็ดูรีวิวของชาวบ้านชาวช่องเขามาก่อนอยู่แล้วเนาะ แล้วยังไงล่ะยังไงต่อ มันยังมี eye serum eye cream ของยี่ห้อนั้นน่ะ หลอดแรกอะเพิ่งจะใช้ได้ไปมากกว่าครึ่งหลอดแล้วยังเหลืออีกหลอดหนึ่งไงก็เลยต้องใช้อันนั้นก่อนเพราะมันมาก่อนมันก็ได้ใช้แบบต่อเนื่องมันก็จะได้เห็นผลอะไรอะไรใดๆนะซึ่งเห็นผลไหมก็ดีนะอะ ดูลูกตานะถ้าเจอขี้ตาก็อย่าไปว่าอย่ามาว่ากันเนาะเดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะ ก็จะประมาณนี้ซึ่งใต้ตาเนี่ยจะมีความบวมเนี่ย จ้ะใช่นั่นแหละด้วยว่าตัวเองก็อายุมากแล้วนะ แล้ว มี อะไรนะตีนกาไหมมีจ้าอ่ะนี่ไง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะอยู่ที่ว่าจะยิ้มแบบไหน ประมาณนี้ ถอดแว่นแล้วก็มองไม่เห็นอีก อ่ะ แล้วก็เป็น L'Oreal วิตามินซี ผสมโน่นนี่นั่นหลายอย่างอยู่อ่ะอันนี้ แล้วก็เป็น L'Oreal นี่แหละRosy Oil Serum Golden Age ใครที่เพิ่งจะจับพลัดจับผลูก็มาดูนะน้าเองเนี่ยอายุ49 ปีนี้แหละ ตอนนี้ยัง48 อยู่ ยังใช้คำว่า 48 ได้อยู่ ยังเหลืออีก 2-3 เดือนอยู่กว่าจะ 49 แล้วก็ไปได้น้ำหอม ซึ่งได้มาแต่ไม่ได้ให้ตัวเองนะVersace Crystal Noir Crystal Noir Crystal Noir อันนี้พอดีว่าเห็นว่าเขามีลดราคาของโอเลี้ยงสำหรับ สมาชิก แล้วลูกสะใภ้เนี่ยเคยบอกอยู่ว่าแม่ดูให้หน่อยว่ามีลดราคามีแบบว่า ลดเปอร์เซ็นต์ของสมาชิกไหมนู่นนี่นั่นไหมหรืออะไรเงี้ยนะก็เลยบอกเดี๋ยวแม่ดูให้แต่ตอนที่เขามาน่ะมันไม่ได้ลดนะแล้วก็ตอนนี้เขา ผ่านมา2 เดือน2 เดือนได้แล้วแหละเขาลดราคานะก็เลยสั่งมาให้ลูกสะใภ้เนาะแต่นี่แกะแล้ว ขอลูกสะใภ้แล้วว่าอโนแม่ขอดมกลิ่นหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะว่าเวลาตอนที่ว่าไปห้างหรือไปที่ไหนๆเนี่ยนะอยากไปลองดมกลิ่นแต่ว่าตอนนั้นณตอนนั้นที่ไปอ่ะ มันไม่มีให้ดม ลูกสะใภ้เลยบอกว่าดมได้แม่เอาเลยเอาเลยนั่น แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นน้ำหอมที่ว่าเป็น de Parfum นะมันเป็น Eau de Toilette Natural Spray ขนาด30 ml แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้ขวดใหญ่ใหญ่ยักษ์เอ้ย50อยู่เด้50 ml ประมาณนี้ หัวใหญ่โตไป ใหญ่โตซะ เดี๋ยว ไปตรงไหนดี อ๋อน้ำไม่ได้ฉีดแต่น้ำหอมนะวันนี้เดี๋ยวเอาข้างนี้ ว่าถ้าเกิดว่าหอมแล้วถูกใจน้าด้วยอะไรเงี้ยเผื่อจะสั่งให้ตัวเองไง เขาบอกว่า มันก็จะหอมนวลนวลนวลนัวอะไรของเขานั่นแหละ หอมอยู่นะ หอมแป้งๆอ่ะนะว่า อ่ะ ส่วนอันนี้ Giorgio Armani เขาบอกว่า มันใช่ มันดี มันเซ็กซี่ มันอะไรใดๆ อันนี้เป็น Eau de Parfum นะ Giorgio Armani สี ซึ่งเป็นขวดรุ่นฝาดำจ้ะ อันนี้ขนาด 30 ml นะ อันนี้เนี่ย หลานสาวนะเนี่ยเขาชอบหลานสาวลูกของพี่สาวเนาะ วันนั้นเขาบอกว่านะดูมาให้หน่อยที่เมืองไทยหายากบางทีอะหายากมากอะไรงี้ที่เป็นขวด ฝาดำนี่นะรุ่นนี้นะเดี๋ยวน้าลอง คือน้าเนี่ยได้ให้ขนาด ทดลองของเขาไป sample ตอนนั้นน้าไปซื้ออะไรน้าจำไม่ได้วะซื้อลิปสติกของเขาแล้วก็ซื้อแป้งของเขาของจอย่ออาร์มานี่นี่แหละ แล้วก็เขาก็มีตัวแถมมาให้มาแต่น้าน่ะไม่ได้ใช้ ซึ่งน้าจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้าถึงไม่ได้ใช้ลองหรือว่าเมาตัวเองก็ไม่รู้ <laughs> คือเหมือนว่าน้ำหอมบางรุ่นเนี่ยที่มันมีความหวานมากจนเกินไปเนี่ยน้าเหม็นตัวน้าเองแทนที่แบบว่า จะมีกลิ่นสดชื่นหรือว่าเซ็กซี่หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เหม็นตัวเองเมาน้ำหอม อ่ะเดี๋ยวมาลองกัน ถ้าเกิดว่า ลองแล้วฉีดแล้วโอเคแล้ว เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้เอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ปื๊ดเดียวก็เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยรอบหน้าเนี่ยจะเอาให้หลานเนาะด้วยว่าเขาชอบ เข้ามือ จ้า รู้แล้วว่าทำไม <laughs> เก็บใส่กล่องเหมือนเดิมเนาะใส่กล่องเหมือนเดิม มันมีความหวาน หวานแหละ เดี๋ยวนะกลับไปคิดดูก่อน <laughs> ว่าจริงๆแล้วเหมาะหรือเปล่า แต่ตอนนี้ ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ มีอยู่ในกระเป๋านี้นะ ไปเมืองไทย น้าเนี่ย ด้วยว่าที่เมืองไทยเนี่ย แต่ไม่ใช่ที่สวีเดนเนี่ย ตอนนี้จะเอาอาหารเอาอะไรเข้ามาในประเทศเขาเนี่ยยากมากขึ้นนะเขาจะแบบว่าสุ่มตรวจ ซึ่งถ้าเกิดตรวจเจอเนี่ยเขาก็จะริบของนั้นไว้ แล้วก็ทิ้งไป ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อสัตว์อะไรใดๆก็แล้วแต่ยกเว้นปลา ปลากุ้งปลาหมึกเนี่ยเอามาได้ไม่เป็นไรที่ทำแห้งมาแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะหรือว่าสดก็ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน คือรายการทีวีที่น้าดูอ่ะ เขาจะบอกอยู่ว่าเนี่ยเข้าไปอ่านนะในกฎอะไรของเขาเนี่ยเข้าไปอ่านดูไส้กรอกเอาไม่ได้นะจ๊ะครีมอะไรต่างๆเนี่ยบางอย่างเอามาไม่ได้ผลไม้เนี่ยเอามาไม่ได้แต่ทุเรียนเอามาได้แปลกมาก อ่ะซึ่งพอเวลาเอากับข้าวอะไรมาอย่างนั้นไม่ได้นะก็เลยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากสักเท่าไหร่ก็เลยว่าที่มันเหลือเยอะงั้นก็ซื้อ ผ้าอนามัยที่เป็นกางเกงจ้ะแบบนี้นะ น้าก็ได้มา ของโซฟี ทั้งหมดแหละแต่ว่า มันจะมีอยู่2รุ่นซึ่งน้าไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันต่างกันแบบไหน อ่ะอันนี้เนี่ย เป็นไซส์ L ถึง XL นะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นไซส์ L ซึ่งมีความคับอยู่ รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะ อ่ะ เป็นประมาณนี้ คุณน้าเองเนี่ยชอบเอาไว้ใส่นอนเวลาตัวเองเป็นเมน มันมีความรู้สึกว่าป้องกันสองชั้น แต่ตัวนี้มันจะมีความหนามากกว่า นึกออกแล้ว เพราะว่าตัวเองก็ซื้อใส่อยู่เรื่อยๆอยู่นะ ก็คือเวลากลับไปเมืองไทยเนี่ย ซื้อมาเทียเยอะเลย